เอมเคลื่อนไหวล่าสุดหลังตั๊กแตนโทรขอโทษส่วนตัว ดราม่าระหว่างตั๊กแตนชลดาและจ๊ะเอมกำลังเดือดกลายเป็นที่โต้เถียงกันไปมาระหว่างแฟนคลับของทั้งสอง วันที่ สาม สิงหาคมตั๊กแตนได้โพสต์ว่าโทรขอโทษเอมวิทวัสเป็นการส่วนตัวแล้ว หลังได้อ่านคอมเมนต์ความเห็นจากชาวเน็ต แล้วมาตกผลึกความคิดเห็นของตัวเอง ก็ใจร้อนเกินไป ตั๊กแตนก็โพสต์ว่าเมื่อคืนนั้นแทบไม่ได้นอน ย้อนดูไลฟ์ของตัวเองอ่านความคิดเห็นของแฟนคลับรวมทั้งคนที่ผ่านเข้ามาดูไลฟ์ก็รู้สึกผิดหวังกับตัวเอง มันก็จริงอย่างเขาว่าใช้อารมณ์มากเกินไป ก็เลยอยากขอโทษเอมที่ไปคิดเองว่าน้องด่า ทั้งที่ถ้ามีปัญหาก็ควรถามน้องตรงๆ แตนเสียใจที่ทำให้คุณย่าของเอมร้องไห้ แตนก็เพิ่งรู้ว่าเอมนั้นเป็นแฟนเพลงของแตน แล้วก็ร้องเพลงแตนอยู่บ่อยๆ เรื่องมันจะไม่ลุกลามใหญ่โต เมื่อย้อนดูไลฟ์ของตั๊กแตนก็จะพบสาเหตุที่ทำให้ตั๊กแตนเข้าใจเอมผิด ก็คือโพสต์บน เฟซบุ๊ก ของเอม ตามใจตุ๊ดที่บอกว่าจะเป็นให้ได้เลยมั้งอันดับหนึ่งอะ หมดยุคแล้วนะ นอน แต่เอมก็พูดเอาไว้ชัดเจนว่าไม่เกี่ยวกับตั๊กแตนเลย เอมโพสต์ถึงการเมือง ถ้าติดตามเอมประจำจะรู้ว่าเอมโพสต์ถึงการเมืองทุกวัน ล่าสุดนั้นเอมก็ได้โพสต์สตอรี่หลังตั๊กแตนออกมาโพสต์ขอโทษ โดยโพสต์ถึงการเมือง ไม่ได้พูดถึงเรื่องของตั๊กแตนแต่อย่างใด